สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ลุงพลกำลังทำงานอยู่นะคะ ตรงนั้นนะคะ
ทำงาน
ค่ะ นี่ก็คุณ FC มาจากไหนเนาะค่ะ
ค่ะจากบ้านม่วงค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ
มาจากบ้านม่วงมาจ้ะ
ค่ะอำเภอบ้านม่วงเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
มากับหนุ่มน้อยหนุ่มหล่อ
หลานชาย
FC ลุงพลป้าแตนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันย่างเบิ้งเบิดระบอค่ะครบเบิดระบอค่ะทายเบิดระบอ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะยังไม่ทั่วแต่นี่แหละค่ะบริเวณข้างหน้านี่ทั่วละ
อ๋อ
ค่ะ
เนี่ยถ่ายได้เนี่ยที่ยืนแถวๆเนี่ยนะ
จ้ะ
แถวองค์ปู่เราเนี่ยได้เนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะ
เนี่ย เดินถ่ายรอบๆเลยนะคะ ได้ดอกไม้ตรงไหนมุมไหนสวยๆก็ถ่ายได้นะคะ
ค่ะ ได้เนาะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
จ้ะ
เนี่ยก็5 โมงแล้วเนาะ
ค่ะ
5 โมงแล้วได้เนี่ย
จ้ะ5 โมงแล้ว
พ่อจ้า4 โมง5 โมงพ่อใหญ่ก็จะรดน้ำต้นไม้แล้วโน่น ค่ะ พ่อใหญ่ก็รดน้ำต้นไม้
อ่า
คุณแม่ใหญ่ก็นั่งอยู่โน่นนะคะ
ค่ะไม่รู้กฎระเบียบอะไรค่ะมาก็เลยแวะอัน
ค่ะค่ะ
ก็ลูกหลานมาถ้าไม่ถูกต้องก็ขออนุญาต
ค่ะ โอ้ยไม่เป็นไร เข้ามาถ่ายได้
ค่ะ
เพราะว่า ก็ยังสร้างอยู่เนาะ
จ้า
ก็ยังไม่ได้บวงสรวงเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ก็ตามที่ลุงที่ป้าเขาบอกเลยว่าวันที่9เนาะค่ะเนาะ
จ้า
ถ้าไม่มีอะไรที่ว่ากรณีที่ว่าฉุกเฉินเนาะค่ะเนาะค่ะ
ค่ะค่ะก็เนาะ
ค่ะ
จ้ะอันนี้ก็อยู่ในกลุ่ม42คือบ้านม่วงค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ตอนที่เขามาไม่ได้มากับเขา
ค่ะ
ที่ติดธุระแต่เขามากันอยู่
จ้าจ้า เป็นยังไงบ้างเนาะมาเห็นองค์ปู่แล้ว
ก็โอ้ สวยงามค่ะ
ค่ะ
อ่า <laughs> น่า
<laughs> ค่ะ
ทุกอย่างแหละค่ะทึ่งมากค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ คงจะเจริญอยู่เนาะบ้านเราค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะ
ลุงพลป้าแตนเพิ่นมาอยู่หม่องใดกะ
ค่ะ เนาะ
ความคิดของหนูนะคิดว่าสิเจริญเบิดนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะค่ะก็คิดว่าถ้าเราทำดีก็ได้ดี
จ้า จ้า
เจริญค่ะเจริญ
เพราะว่าลุงพลป้าแตนเพิ่นสิเป็นคนแบบอยู่แบบเมาะๆแม่ๆนั่นแหละ
จ้า
นี่แหละเพิ่นมีหยังเพิ่นก็เฮ็ดไปเจ้า
จ้าจ้าจ้า ก็ติดตามข่าวแกตลอดค่ะ <laughs> ดูตั้งแต่เริ่มเมื่อแหละก็
ค่ะค่ะ
ดู
ค่ะ
ค่ะคนเราก็ทำดีได้ดีคิดดีทำดีค่ะ
จ้าผู้ใดสันอยู่ในรถน่ะคือบ่ลงมา
ค่ะ ลูกชายค่ะ
คือบ่ลงมาถ่ายรูปสนะ
<laughs> ลูกชายเหนื่อย แม่เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปแม่ไปทางไหนแม่ก็แวะ
<laughs> จ้า ถ่ายได้ค่ะเนี่ยถ่ายน่ะองค์ปู่หรือว่าบริเวณเพิ่นนี่ล่ะได้ค่ะนั่นก็องค์ปู่จำลองนะคะเนาะมุมนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ จ้า จ้า จ้า
ถ่ายได้ค่ะ ถ่ายได้
ค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
จ้า
จ้า
จะกลับแล้วใช่ไหมเนี่ย
ค่ะจะกลับแล้ว
จะกลับแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ
ค่ะจะกลับแล้วค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้ามาอีก
ดูร้าน จ้า
หลานเนี่ยเขาเห็นดอกไม้เขาชอบ
อ๋อ หลานชอบดอกไม้ หนูชอบดอกไม้
ค่ะ
ดอกอะไรครับ ชอบดอกดาวเรือง โอ้ยทำไมหนูถึงชอบดาวเรืองลูก
<laughs>
มันหอม
มันหอม มันเป็นดอกไม้ที่รุ่งเรืองเนาะดาวเรืองเรานี่
จ้าเป็นดอกไม้ที่รุ่งเรืองนะลูกเด้อเนี่ยรุ่งเรืองจริงๆเนี่ยสีทองเนี่ย
ค่ะ จ้ะ พอดีปีใหม่เนาะค่ะเนาะต้อนรับโอ้ย
ค่ะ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 
ไปดู เขาก็จะมาเที่ยวค่ะค่ะค่ะ
ก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อวันที่9 เด้อค่ะเด้อ
ค่ะวันที่9
จ้าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะค่ะ
มกราเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
จ้าจ้า
มาร่วมงานบวงสรวงนะคะนี่ค่ะ
ค่ะ
องค์ปู่ของทุกคนเนาะของพวกเรานั่นแหละเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
หลายๆคนหลายๆท่านก็อยากให้องค์ปู่สร้างเสร็จนี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้ว
โอ้ จ้า แต่ว่าเสร็จแล้วแหละ
ค่ะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะ
ตัวองค์ปู่เนาะ ค่ะ
ก็เหลือแต่ทำ ก้อนเมฆเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ
จ้าโอจะทำก้อนเมฆอีก
เนี่ยค่ะตรงนี้นะคะนี่ค่ะค่ะ
อ๋ออ๋อนั่นนะจ้าจ้า
ก็จะเสร็จแล้วค่ะค่ะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆนะคะค่ะค่ะขอบคุณครั
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากมาก จ้าปู่จ้า
บ <laughs> จ้าขอพรขอพรขอพรแล้วใช่ไหมหนุ่มน้อยนะขอแล้วใช่ไหมครับ
ขอแล้วลูก ให้
ขอแล้วใช่ไหมครับ
เป็นเด็กดีของพ่อแม่เรียนหนังสือเก่งๆเป็นเด็กดี เอากลับแล้วนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ดูคุณพ่อนะคะ ก็ยังรดต้นไม้อีกเนาะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะเรื่อยๆโอ้ยแห้งหดเท่าใดแห้งงามเนาะพ่อเนาะ ต้นไม้เนี่ยว่าสดชื่นดี จ้ามันชุ่ม <laughs> มันชุ่มมันเย็น โอ้ยบางทานางคุณแม่พ่อนะพ่อแม่พี่น้องเลย เออเพื่อได้มองวิวดีแท้ๆ เออ เออ
นาที พี่นาที
ก็ประมาณนี้นะคะคุณ FC ก็เดินทางกลับแล้วนะคะโน่นค่ะ ใครมาหาลุงนะคะ นี่นะคะ
มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นช่องนะพี่
นี่นะคะคุณนาที YouTube ช่องใหญ่มาหาลุง
นี่ครับนี่ก็จะเป็นช่อง ใส่แผ่นเงินแผ่นทองครับ น้องปูอย่างเดียว
มาดูช่างนะคะเนี่ย ยังทำงานอยู่นะคะ ทำด้วยใจจริงๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทำไปแล้วก็ยิ้มไป สวยงามมากเลยนะคะ นี่
ออน
จ้า อะไรคะ
มาใครอ่ะ
อะไรคะ
ออนมาใคร
อ๋อป้านกมาคนเดียวนี่แหละ
เอาเดี๋ยวเอาขับสามล้อปูมาบอก
ค่ะนั่นค่ะ
โอ้แน่นอนเลย
ค่ะ ไม่เคยกลัวอะไรเลยนะคะ
เพิ่งมาถึงอ่ะป้าออน
อ๋อป้าออนมาได้สักพักหนึ่งแล้วได้คลิปหนึ่งแล้วค่ะ
แล้วคลิปแล้วเมื่อไหร่จะลง
อ๋อ ก็รอคุณนาทีมาพอดีเลยเนี่ยนะคะ
เมื่อไหร่จะลง มาเยี่ยมน้องชายป่ะ
โอ้ยป้าออนก็ตั้งใจมาหาน้องนั่นแหละ
มีอะไร มีอะไรมาฝากน้องชาย
ทุกวันนั่นแหละอ๋อ วันนี้เหรอคะ
มีนะ วันนี้มีอะไรฝากน้องชาย
ไม่มีมีแต่หัวใจนี่แหละมาฝากน้องใช่ค่ะ
จี หัวใจฝากน้องชาย
มีแต่หัวใจมีแต่ใจแบบว่าเที่ยงธรรมเที่ยงแท้นั่นแหละเออ
เที่ยงทำอาทิตย์
เออ
เที่ยงทำอยู่นู่น
เออ
นู่นเที่ยงทำ
จ้า
ชิดปากแดง
วันนี้หนูก็ชวนย่ามาด้วยอยู่ย่าบอกว่าพรุ่งนี้จ้า
ได้มาย่ามาพรุ่งนี้บอก
จ้า
อ๋อ
ย่าบอกว่าพรุ่งนี้ก่อน
เมื่อคืนหนาวไหมที่นี่
เมื่อคืนเนี่ยหนูมา
หนาวไหม อืม
หลังหนูมาแล้วหนูก็กลับ เพราะว่าหนูมาพร้อมน้องแหม่มไง
เพราะว่า อ๋อพอน้องแมม
ใช่ค่ะมาพร้อมน้องแหม่ม
เลยกลับ
ค่ะวันนี้ ถ้าลุง สวดมนต์ป้าออนก็จะอยู่ร่วมสวดมนต์ด้วย
เราต้องถามหัวหน้าก่อนว่าสวดมนต์บ่าวันนี้น่าจะสวดมั้ง
ค่ะ
น่าสวดวันนี้ผมก็กางเต็นท์นอนนี่แหละ
ค่ะแล้วคุณล่ะคุณสวดด้วยหรือเปล่าคะวันนี้
ก็ดูสถานการณ์นะว่าไหวก็จะสวดถ้ามันไม่หนาวเลยก็สวด
โอ้ต้องดูก่อนใช่ไหมคะโอ้ยเนาะ
ต้องดูก่อน
ฟังเอาโลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคุณนาทีความรู้สึกของคุณนาทีนะคะ
ดูก่อนดูก่อน
<laughs> ต้องดูสถานการณ์ดูอากาศด้วย
ดูสถานการณ์ก่อน
จ้าโอ้
ดูอากาศด้วย
มึงเนี่ยขนาดว่า เพิ่นบ่หนาวเพิ่นก็ยังใส่เสื้อเบิ่งแนวน่ะเจ้าเอ้ย
ดูดิ วันนี้เตรียมผ้าขนหนูมาเต็มเลยผ้าห่ม
เหรอคะ
ไม่ต้องกลัว
อ๋อคุณมากับใคร
มาคนเดียวมาคนเดียวครับ
อ๋อ
มาคนเดียว
แล้วทำไมไม่ชวนย่ามาด้วยย่าอาชีมาด้วย
ย่ามา28
โอเคค่ะวันนี้26นะคะเนาะ
นี่ 26
26วันจันทร์ มา 28
28ก็วันพฤหัสขมาลำย่ามาลำ28
28นี่เป็นวันพุธไม่ใช่เหรอคะ
แล้ววันนี้ 26 26วันจันทร์อังคาร27พุธ28โอเค
ใช่ เนี่ยคุณต้องพูดให้ถูกนะคะ
ย่ามาลำ ไปดูช่างทำไป
คุณนาที สวยงามมากเลยนะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ